อ่าโชว์กันหน่อยครับผม
ถึงเวลาของแจ็คแล้วไหนแจ็คเล่าให้ฟังซิได้ข่าวว่าพี่วูดพี่วูดดี้เขา
ว่าวันนี้คุณมาทำไมครับ อ่ะ
อะไร
เอออ่ะเกินเกินให้
ใจเย็นใจเย็น
ก็ตัดตัดไปซะแล้วก็อ่ะ
อ่ะเล่าสิเล่าสิ
อ่ะ
คืออย่างนี้ผมเนี่ยอยากจะให้ทุกคนนะครับ <laughs> มาเป็น โปรดิวเซอร์
ครับ
ใน Woody World
อ่า
อันนี้แบบจริงจังเลย
คือตอนนี้คุณได้หน้าที่อะไรคุณได้หน้าที่แล้ว
คุณวูดดี้เนี่ยเขาโยนหน้าที่ให้ผมคือโปรดิวเซอร์ Executive
โอ้โห
Executive Producer
Executive Producer ครับผม
อ่า
เออ
อ่ามีหน้าที่อะไรบ้าง
เออทำอะไรบ้าง
หน้าที่ก็คืออยากให้ทุกคนเนี่ยแชร์เกี่ยวกับอยากทำรายการหรือว่าอยากจะแบบว่ามีไอเดียอะไรก็มานำเสนอที่
อ่า เออ
Woody World ของเรา
อ่า
จริงป่ะ
เดี๋ยวเรามีวี ที อาร์ ไปให้ดูกันด้วยครับผม
อ่
เออ
อาจ
า
วี ที อาร์
จะไปดู
เอาไปให้ดู
ไปให้ดูไปดูที่ไหน
บิว
ไป
อ่ะ
งงไปหมดไปไปดูกันดีกว่า
เนี่ยเนี่ย เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู
พี่น้องชาวไทยครับ วู้ดดี้ขอแนะนำ Executive Producer คนใหม่ของ Woody World ผู้ที่จะมาร่วมกันสร้างสรรค์และดำเนินการผลิตเนื้อหาต่างๆมากมาย คุณแจ็คเฉลิมพลครับ
วันนี้นะครับเราเปิดโอกาสให้กับพี่น้องวัยรุ่นยุคใหม่นะครับที่อยากจะเป็นโปรดิวเซอร์ใช่
เอางี้ดีกว่าเราต้องการคนสุด
เช่นสุดแบบสุดในความคิดสุดในความสามารถ
ดำเนินในการสุดในการผลิตคือขอให้มึงสุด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 อะ
ผมทำเกมโชว์บนอวกาศครับ
มึงสุดเท่านั้นแหละแล้วก็มาหาเราใน
เออ
Woody World นะครับผม
ไม่ต้องส่งอีเมลมา
ส่งจดหมายมาไม่ต้อง
ไม่ต้องส่งประวัติไม่ต้องส่ง showreel ไม่ต้องส่งอะไรทั้งสิ้นแต่เรามีเวลาแค่วันที่สิบหกกุมภาพันธ์นี้
ครับ
ตั้งแต่บ่ายสามโมง
ฮะ
จนถึงหนึ่งทุ่มเราให้คุณมาที่ Woody World เลยครับ
ครับผม
ที่ตั้งอยู่ใจกลาง อาร์ ซี เอ Google หาแผนที่เอาเองแล้วกันนะครับและเราจะให้เวลาคุณคนละหนึ่งนาทีในการ present ความสุดของคุณ Woody กับแจ็คนะจะดูว่าใครสุดและเราจะเลือกร่วมงานกับคุณโอกาสของคุณมาถึงแล้วนะครับยินดีด้วยอีกครั้งกับตำแหน่ง
ครับ
Executive Producer นะคุณแจ็ค
แน่นอนครับขอบคุณครับคุณวู้ดดี้ครับผม
แม่
เอาเร็วๆดิ
อย่าลืมคุณอย่าเพิ่งขำกันมันคือเรื่องจริง
คุณคุณ
เขาให้โอกาส
นี่
คุณ
คุณมาก
กุ๊บกิ๊บ
นี่
เลยนะ
เข่าทรุดไปแล้วนะ
คุณดูถูกผมมากเลยคุณกุ๊บกิ๊บ
ไม่ได้ดู คุณกุ๊บกิ๊บเข่าทรุดเพราะว่าอะไรฮะบอกคุณแจ็คหน่อยฮะ
ผมเนี่ย
เป็นไรฮะเป็นไรฮะ
ผมคือโปรดิวเซอร์ผมจะคุมรายการคุณ ย้ำกันดีกว่านะครับ
กูจะลาออก
ย้ำย้ำย้ำมันไม่ได้เรื่องเล่นไม่ได้เรื่องตลกมากันครับผม
อ่าเออย้ำเวลา
วันพฤหัสที่สิบหกกุมภาพันธ์นี้บ่ายสามนะครับบ่าย
เออ วันที่สิบหก
กุมภาพันธ์
เดือนนี้นะ
ไม่ไม่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาเอาความจริงเลยคือแจ็คจะทำหน้าที่คัดเลือก
คือผมอยากให้มันมีรายการใน
พนักงานเข้ามาเหรอ
Woody World หลากหลายเยอะแยะ
เออ
โอ้ตายละ
มากมายเออ
เอามามามาไปดูกำลังใจเขาหน่อยอย่าลืมวันที่ไปเอาสนับเข่าไปด้วยเผื่อเข่าทรุดอ่า
ไม่แล้วพี่ แล้วพี่อ้นทำหน้ามันยิ้มยิ้มคนเขาเห็นหน้าพี่เขาไม่มาแล้วเนี่ย
เอาพี่ทำหน้าอะไรอ่ะพี่ไม่รู้เลยอ่ะอ่ะ
พี่ถามอีกเหรอ
พี่ทำหน้า
ทำ
หน้าหน้าพี่ผมทำให้ดูเลยหน้าพี่แบบ
อะไรอ่ะ
ทำ
ใครจะมารายการอะไรมึงอะ
ก็พี่ก็ทำตามที่พี่รู้สึก
หน้าพี่แบบใครจะมารายการมึงอะ
ก็จริงก็พี่รู้สึกอย่างนั้นแต่ว่าเดี๋ยว
เอางี้
วันที่เท่าไหร่สิบหก
เออเออเออ
เอางี้ ถ้ามาผมจ่ายค่ารถให้อะ
อ่ะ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 